ผมออกมาจากหมู่บ้านปงเปียงละ ทีเนี้ยพอดีมีพี่เขาแนะนำว่า ให้ผมลองใช้เส้นทางใหม่ก็คือไม่ย้อนกลับทางเดิมก็คือที่จุดแรกที่ผมมาเนี่ยดอยอินทนนท์ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยไม่ย้อนกลับไปทางเดิมละมาเส้นทางหมู่บ้านปงเปียงแล้วก็ตรงไปเลยตามเส้นทางไปโผล่ที่แม่แจ่ม ซึ่งเป็นเส้นทางที่น่าจะไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวผมจะลองใช้เส้นทางใหม่นี้นะครับลงไปสู่แม่แจ่มโดยที่ไม่ย้อนกลับมาเส้นทางเมื่อวาน ลองมาดูกันนะฮะว่าเส้นทางระหว่างทางเนี้ยมันจะเป็นยังไงในเส้นทางนี้นะครับทุกคนป้า ก็เป็นเส้นทางใหม่ที่ผมจะลองขี่ไปนะครับว่ามันเป็นยังไง เหมือนกันนะครับทุกคนว่ามันจะตกหรือเปล่า ก็ภาวนาขอให้เนี่ยฝน ก็ภาวนาว่าอย่าเพิ่งตกในระหว่างที่ผม อยากให้เพื่อนๆแบบ มาความเขียวแล้วก็ความชุ่มชื้นของธรรมชาติ แล้วเราก็ จะทำให้เรามีความสุขในการ ท่องเที่ยวด้วยครับกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้ครับทุกคน
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาจากหมู่บ้านปงเปียงผ่านหมู่บ้านตีนผาซึ่งสองระหว่างทางก็จะมีสวนข้าวโพดที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้ในสองริมฝั่งทางก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากๆแล้วผมก็ใช้เส้นทางขับลงมาจนเจอน้ำตกออกฮูซึ่งเป็นจุดสถานที่เที่ยวของ เส้นทางนี้อีกจุดหนึ่งที่ผมได้แวะแต่วันนั้นเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะเงียบเพราะว่าไม่มีคนเลยผมก็ถือโอกาสแวะแล้วก็ขอแวะชมสักนิดนึงว่า เป็นอย่างไรซึ่งก็ตามภาพเลยครับทุกคนหลังจากนั้นผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางออกต่อสู่อำเภอแม่แจ่มจากจุดหมู่บ้านปงเปียงสู่อำเภอแม่แจ่มผมใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ขี่ลงมาด้วยผมนึกได้ว่าอุปกรณ์ที่ผมนำติดตัวมาด้วยก็คือแบตก็คือหมดผมจึงหาร้านกาแฟแล้วก็แวะขอชาร์จแบตกับเจ้าของร้านกาแฟ
สวัสดีครับ เดี๋ยวขอเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยอะครับผม ผมรบกวนถามนิดนึงชาร์จโดรนชาร์จอะไรได้ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปพักอีกที่หนึ่งมันไม่มีไฟ
อ๋อได้ค่ะ
เนาะคิดเงินก็ได้นะครับ
อ๋อไม่คิดค่ะ จะเอาปลั๊กไฟไหมคะหรือว่า
อ๋อครับขอรบกวนพอดีผมไม่มีอุปกรณ์ผมหมดเลย ทุกคนก็ตอนนี้ผมมาแวะ ทานกาแฟ อยู่ตรงที่อำเภอแม่แจ่ม ก็พอดีมาขออนุญาตเขาชาร์จแบตด้วยก็ หิวกาแฟด้วยเนาะเพราะว่าคืนนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปนอนที่ม่อนหมื่นหมากซึ่ง อาจจะไม่มีไฟก็เลยชาร์จสำรองไว้ก่อน ยังไงก็ ขอพักก่อนเพราะว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนเนาะแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวก็ ค่อยเดินทางกันต่อทุกคน
ผมนั่งชาร์จอุปกรณ์ต่างๆอยู่สักครู่หนึ่งผมก็ได้เจอกับเจ้าของร้านกาแฟซึ่งเขาก็สอบถามและว่าผมจะไปที่ไหน
ได้ครับ
โซลาร์เซลล์ที่ใช้เฉพาะตอนกลางคืน
นี่
จองแล้วใช่ไหมครับ
จองแล้วครับก็จองมาแล้วแล้วก็เลยบอกคุณป้าครับมีคนพักบ้างไหมป้าบอกไม่มีเลยมีแต่ผมคนเดียว เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่าน้ำมันเหลืออยู่ครึ่งถัง ก็เติมเผื่อไว้ก่อนดีกว่านะครับทุกคน ไอ้ยาแก๊ส91ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะขึ้นดอยโน้น วัดดอยหัวเห็นน้องเขาบอก จะลองขึ้นไปดูก่อนที่เราจะไปกลับไปที่พักที่ม่อนหมื่นหมากแต่เราขอไปดูวัดข้างบนก่อนแล้วกันทุกคน
ก็จากคำแนะนำของพี่เจ้าของร้านกาแฟให้ผมลองขึ้นมาดูที่วัดฮั่วซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนเนินเขาในอำเภอแม่แจ่มผมก็เลยขี่ขึ้นมาถือโอกาสชมและก็เป็นวัดเล็กๆที่อยู่บนเนินเขาของอำเภอแม่แจ่มผมก็ขึ้นมาสักการะขอพรสำหรับในการเดินทางในทริปนี้ ให้ปลอดภัยระหว่างการเดินทางครับทุกคน
เขาจะได้สรุธรรมจากหากลอยล่องน้ำมาขาด วังเวียง
ผมใช้เวลาไม่นานนักในการที่สักการะขอพรอยู่บนวัดฮั่วและอีกสถานที่หนึ่งที่ผมจะไปนั่นก็คือร้านกาแฟฮักดอยซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอแม่แจ่มสักเท่าไหร่นักระยะทางก็ประมาณ 6-7 กิโลซึ่งเป็นร้านกาแฟที่พี่เจ้าของร้านแรกได้แนะนำให้ผมลองขึ้นไปดูซึ่งเป็นร้านกาแฟที่อยู่บนยอดดอยที่สามารถมองเห็นตัวอำเภอแม่แจ่มได้ทั้งอำเภอเลย
แคมป์ ก็ขึ้นมาแล้วก็บรรยากาศสวยมากนะทุกคน อยากให้ทุกคนดู นี่เลยครับ สวยมากๆผมจะบอกได้เลยว่าเมื่อกี้พี่เจ้าของฮักแคมป์เขาบอกว่าตรงนู้น เป็นป่าปงเปียงครับที่เรามองเห็นไกลๆในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่า มันสามารถมองเห็นได้เลยแล้วก็ จุดที่เราจะไปคืนนี้ที่ผมจะไปพักก็คือ ภูเขาลูกนู้น เห็นไหมฮะไกลๆนั่นนะครับม่อนหมื่นหมากซึ่งผมจะเดินทางไปสำหรับคืนนี้ ในการที่จะไปนอนสำหรับคืนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอพักเหนื่อยอีกสักครู่หนึ่งเพราะอากาศค่อนข้างจะร้อนมากๆยังไงเดี๋ยวพักเหนื่อยแล้วก็จะขอเดินทางต่อ นี่มีเจ้าเหมียว มานอนด้วยซะแล้ว โอ้โห โอเคทุกคน เดี๋ยวขอพักเหนื่อยสักนิดนึงนะครับแล้วค่อยเดินทางกันต่อบาย
ผมนั่งหลบความร้อนจากแสงแดดในยามใกล้ๆบ่ายพร้อมกับเจ้าแมวเหมียวและน้ำอีกหนึ่งแก้วที่สั่งกับเจ้าของร้านนั่งมองอำเภอแม่แจ่มให้กระแบบไกลสุดลูกหูลูกตา ก็หลังจากที่ผมนั่งหลบแสงแดดในยามบ่ายๆแล้วก็ถึงคราวที่จะต้องออกเดินทางต่อไปที่ม่อนหมื่นหมาก ก็เป็น2เส้นทางที่ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงในทางเดินทาง ซึ่งบอกได้เลยว่าเส้นทางนี้เหมาะสำหรับมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นรถกระบะซะมากกว่าใน2เส้นทางที่จะขึ้นมาดอยม่อนหมากนี้ สำหรับดอยม่อนหมากนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนลอยฟ้าของอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ ก็สำหรับทุกคนที่มีโอกาสมาก็จะได้พบความสวยงาม2ทางบนยอดดอยที่จะขึ้นไปดอยม่อนหมาก ซึ่งผมก็ใช้เวลาไม่นานนักในการมาถึงแม่ย่าแคมปิ้ง เป็นสถานที่ที่ผมจะนอนในคืนนี้ แล้วผมก็มาถึงจุดหมายตามที่ผมตั้งใจไว้
ขออนุญาตนะครับ กันโค่นนะต้นอะไรคะเนี่ย
ต้นพญาเสือโคร่ง
อ๋อ
กันพวกเดียวกันนี่แหละ
ครับ
คือไม่โปรโมท ป้าเข้าไปดูแล้ว ไอตอนที่ว่าทำคลิป แล้วให้เขาโปรโมทอ่ะเขาจะเอา500
ไม่ต้องคิดเงินนะ
ของป้านี่ปากต่อปาก ถ้าเข้าไปดู ที่เขาอันเช็คอินนะปีที่แล้วนะเขาจะบอกว่าป้าล่าใจดีทุกคน
ครับพูดเก่งหน่อย ขอถ่ายก่อน ขอถ่ายก่อน
ก็หลังจากที่ผมขึ้นมาถึงดอยแม่ย่าแคมปิ้งแล้วนะครับทุกคนที่ดอยม่อนหมื่นหมาก ก็ต้องรีบเก็บเข้าของเข้าที่พักเลยครับทุกคนเพราะว่าฝนเทกระหน่ำลงมาในยามเย็นแบบนี้ ซึ่งก็ทำให้ผมคิดได้ว่าเอ้ยแล้วผมจะทำยังไงวันนี้จะได้ดูวิวพระอาทิตย์ตกดินไหม ซึ่งอย่างไรผมก็ต้องรีบเข้าที่พักก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับทุกคน
เวลา 6:20 น.บรรยากาศฝนตกตั้งแต่ผมมาถึงแล้วครับนี่ครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกไปไหนไม่ได้เนาะอีกอย่างหนึ่งก็ ผมโทรมาที่พักนี่ก็คือไม่มีอาหารเย็นนะครับก่อนขึ้นมาผมแวะที่เซเว่นที่อำเภอแม่แจ่ม แล้วก็ซื้อ นี่ครับกับข้าวมื้อเย็นข้าวกะเพรากับไส้กรอก ก็ยังไงเดี๋ยวผมคงขอตัว กินข้าวมื้อเย็นก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงผมจะต้องรีบไปอาบน้ำเพราะว่าที่นี่เขามีแต่แผงโซลาร์เซลล์เนาะอาจจะค่อนข้างอาจจะมืดนิดนึง ก็ยังไงเดี๋ยวผมต้องรีบกินเนาะแล้วก็รีบไปอาบน้ำครับ
ในระหว่างที่นั่งทานข้าวไปใจหนึ่งก็คิดรอลุ้นให้ฝนหยุดนะครับทุกคนเพื่อจะได้ชมพระอาทิตย์ตกดินที่ม่อนหมื่นหมาก แต่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดจริงๆ สุดท้ายผมก็ต้องเดินไปอาบน้ำ
ดูสิครับ เดี๋ยวเราไปรีบอาบน้ำกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง คนเดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนนะครับ เว้ย เว้ย ตอนนี้ผมอาบน้ำเสร็จแล้วไปเดินกลับที่พักกัน บรรยากาศฝนตกตลอดเลยครับ เย็นสดชื่น ป่ะ โอ้ บรรยากาศโดยรอบหมอกเยอะมาก ชุ่มชื้นมากฮะฝนตกตั้งแต่เย็นแล้วครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แต่ก็เป็นความโชคดีว่าพรุ่งนี้เราอาจจะได้เจอหมอก ตอนเช้ากันนะครับทุกคน บาย
ผมเปิดประตูห้องน้ำออกมาภาพข้างหน้าที่ผมมองเห็นมันคือสายหมอกฟุ้งเต็มทั่วบริเวณเลยครับทุกคน
แล้วฝนตกก็ไม่ยอมหยุดเลย ก็ตอนนี้ผมอยู่ใน ห้องที่พักก็ค่อนข้างที่จะมืดเนาะเพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟครับ ก็เลย คุณแม่ก็เลยให้ไฟฉายมาหนึ่งดวง ในห้องที่ค่อนข้างที่จะมืดพอดีโชคดีที่ว่าผมเอา ไฟแบบชาร์จแบตมาติดมาด้วย ก็ ยังโชคดีนะครับที่แบบว่าเอาติดมาด้วยถ้างั้นคงจะมืดแน่สำหรับคืนนี้ ก็ขอบคุณคุณแม่ครับที่เอาข้าวโพดและกล้วยปิ้งหอมๆอากาศดีคุณแม่ก็ใจดี ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำเนาะเพื่อนๆแม่ย่าแคมปิ้ง ที่แม่แจ่มครับก็ฝากติดตามแล้วก็ฝาก เข้าเพจของคุณแม่เขาด้วยเนาะเพราะว่าคุณแม่เขาค่อนข้างที่ใจดีมากๆเลย ก็ยังไงโอเค ขอตัว ทานกล้วยปิ้งของคุณแม่ก่อนครับทุกคนบาย
หลังจากที่เมื่อคืนผมเผลอหลับไปพร้อมกับสายฝนที่ตกตลอดทั้งคืน ตื่นเช้ามาผมก็ได้มีโอกาสมองเห็นดาวบนดิน นั่นก็คืออำเภอแม่แจ่มในยามเช้ามืด พร้อมกับสายหมอกในยามเช้าที่ฟุ้งไปโดยรอบบริเวณ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ม่อนหมื่นหมาก ก็ บรรยากาศดีมากหลังฝนตกยามเช้าครับ แล้วก็มีเจ้าแมวมาหาผม ตรงนี้ อากาศดีมากเลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์ที่ผมพักเมื่อคืนนะครับ แต่ของผมจะพักหลังนู้นหลังแรกเลยครับทุกคน ก็ ยามทะเลหมอกยามเช้า ก็เวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ ก็ อากาศดีมาก ตรงนี้น่าจะเป็นของ ต้นหอมครับของคุณป้าเขาที่เขาปลูกไว้ ที่นี่น่าจะเป็นอาชีพของ หลักๆของคุณป้าเขาเนาะที่เขาดูแลอยู่ตรงนี้ด้วยเปิดเป็นโฮมสเตย์แล้วก็มีปลูกต้นหอมด้วย ก็ตรงนู้นเราไม่เห็นละ ข้างล่างนั้นจะเป็น แม่แจ่มอำเภอแม่แจ่มนะครับแต่ว่าหมอกปิดไปแล้ว ก็เลยไม่มองไม่เห็นนะฮะ อากาศดีมาก โอ้ยกัดทำไมเจ็บ เจ็บเนี่ย จะกัดสิ อยาก ไปไปเร็ว เฮ้ย
สำหรับความสุขของทุกคนก็อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่สำหรับความสุขของผมในวันนั้นความสุขของผมบอกได้เลยว่ามันอยู่ข้างหน้าผมนี่เอง เป็นความสุขที่มันไม่ได้มีอะไรไม่ต้องแต่งเติมอะไร แต่ความสุขนั้นมันความสุขทางใจของผมที่เกิดขึ้นในเช้าวันนั้น
ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ่ะเล่น
อ๋อเล่นโซเชียล ครับ โอ้การ์ดเต็ม
แก๊สเต็ม
ทำไงดีใช่ฮะการ์ดความจำเต็ม ทำไงดีละทีนี้ ที่หนึ่งแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดีจะไปขุนแปะ หรือว่าจะ ขุนวางดี ก็ แต่ว่าไปวันเนี้ยอาจ มีไฟหน่อยเพราะว่า
โอ้เนาะ
อุปกรณ์ผมมันต้องชาร์จแบตต้องอะไรแล้วล่ะครับ
เออเพราะว่า ที่ไหนอะ
มีแนะนำไหมครับครับ
ขุนแปะขุนวาง
ผมไปนอนที่ไม่มีไฟมา2 คืนแล้วก็คือ ปงเปียงกับที่บ้านแม่เนี่ยครับ
เออไปปงเปียงไม่มีไฟเหรอ
ใช่ครับไม่มีครับมีแต่โซลาร์เซลล์เหมือนกันเลย
โอ
แต่ไม่มีไฟ้ชาร์จอะไรเงี้ยครับนอกจากว่าไปให้เจ้าของเขาชาร์จแต่ผมก็ระหว่างที่มาเนี่ยผมก็ใช้แบตใช้อะไรมันก็หมดเนาะ
เออเนาะ ลงไปซัดข้างล่างทั้งวันอย่างเมื่อวาน
ก็ นอกจากไปแวะหาร้านกาแฟครับแล้วก็ไปชาร์จ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมเดินไปขอคำแนะนำจากคุณป้าหรือคุณแม่ตามที่ผมเรียกว่าผมจะไปที่ไหนดีสำหรับเช้าวันนี้ แต่สิ่งที่คุณแม่เขาเอามาให้ผมนั่นก็คือ
ทำกับข้าวมื้อเช้ามาให้ผม รู้สึกเกรงใจยังไงก็ไม่รู้ทั้งที่บอกว่าไม่มีอาหารเช้า ครับแล้ว
มีได้กินเก็บทุกคนคือ
ทุกคนคุณแม่
ป้าทำแบบนี้ป้าก็กินแบบนี้แหละ
ครับก็นี่แหละครับอาหารพื้นๆอย่างนี้แหละครับอร่อย
อ่า ใช่ เราคือเราอยู่บนดอยไงเราไม่ต้องไปหาละ
ใช่
มีอะไรแล้วก็เนี่ย
กินด้วยกันไหมครับ
เอาเลยไอ้พวก ผักพวกเนี้ยป้าปลูกไว้ทั้งหมดแหละ เพราะว่า ทั้งปีอะ
ผมรู้สึกเกรงใจฮะ
ไม่เป็นไร
ไม่มีแต่ว่าก็อุตส่าห์ทำมาให้อ่ะ
ชิมดู
อืม เออ ไม่เคยกินครับ
ไม่เคยกินแต่อร่อย
ใช่
เออนั่นแหละ
มันจะมีกลิ่นของปูอยู่
นั่นแหละต้องไอ้ผักต้ม กินกับผักต้ม ที่เขา คนกรุงเทพเหมือนกันเขามาอาทิตย์ที่แล้วเขาบอกว่า บ้านเขาน่ะเขาอยู่เมื่อก่อนน่ะมันสงบตอนนี้เขามาทำตึก20 ชั้นเขาบอกว่าผมเครียดเลย อ่ะ
ใช่ชีวิตคนเมือง
แล้วก็เลยเที่ยวมันจะวุ่นวายไปหมดเขาบอก ถามพี่พี่เคยกินน้ำปูไหมผมไม่เคยกินครับ แต่กินหมดเลยนะ หมดเกลี้ยงเลย <laughs> เพราะว่าป้าบอกเขาว่าถ้าว่าป้านอน
ชีวิตเนาะ
นอนแล้ว
หลับ
เออไม่คือทำอะไรกินไม่ได้แล้วน่ะไม่ยากเชือกเส้นเดียวนั่นแหละ20 บาทบอกให้เขา
อุ้ยไม่ต้องโอ้โหผมว่า ถ้ามันไม่ดีอ่ะ
ไม่คือเราคิดว่าเวลาเราไม่มีพี่มีน้องไง พี่น้องก็ไม่มีที่นี่อ่ะลูกก็ไม่มีแบบเนี้ย
อ๋อ
เวลาเรานอน ดิ้นไม่ได้อะไรไม่ได้เลยทำไง
อ๋อ
อ่า
ก็คง
มันต้องหาทางออกอีกทางหนึ่งนั่นแหละ
ผมว่าทุกอย่างมันต้องมีทางออกอ่ะมันถึงจุดนั้นแล้วอะครับ
เออนั่นแหละป้าก็คิด
คุณพี่บอกว่าอะไรนะ หมอกไม่ค่อยสวยเลยเมื่อเช้านะแต่ผมว่า
ไม่สวยนะ
สวยเลย ผมว่าสวยแล้ว
ฮะ
ผมว่าสวยแล้ว
ไม่สวย
ไม่สวยมาก อาจจะเคยเห็นที่สวยมากกว่านี้
ฮะ เออเดี๋ยวป้าให้ดูสวยกว่านี้
ผมได้นั่งคุยกับคุณแม่ในเรื่องต่างๆมากมาย พร้อมสุดท้ายคุณแม่บอกว่าสำหรับเช้าวันนี้สายหมอกยังไม่สวยสักเท่าไหร่แต่สำหรับผมมันสวยแล้ว พร้อมกับคุณแม่ก็หยิบโทรศัพท์มาโชว์ว่าวันก่อนๆสายหมอกมันสวยมากกว่านี้เยอะ เพื่อเป็นการยืนยันครับทุกคน
อันนี้ของพี่ที่ก็อยู่ม่อนหมื่นจกใช่ไหมครับ
ใช่นั่น
โอ้ทำไม
เขาไม่ทำเลย
มีอายุแต่เขาบอกอายุใช่ไหมครับว่า
ไม่มี
ผมได้นั่งฟังเรื่องราวของคุณแม่และมุมมองของคุณแม่ที่ดีๆ ที่แนะนำให้กับนักท่องเที่ยวตัวเล็กๆอย่างผม ผมจึงเก็บความประทับใจนี้เอาไว้พร้อมกับคุณแม่ เก็บไว้ในลิ้นชักความทรงจำของณสถานที่แห่งนี้ คงจะมีเรื่องราวที่ดีๆ ให้เก็บเอาไว้ วันหนึ่ง
ใช่
เราอาจจะนึก อาจจะคิด แล้วอาจจะหวนกลับมาณสถานที่นี้อีกครั้ง แล้วถ้าวันนั้นเราได้หวนกลับมาณสถานที่แห่งนี้ เรื่องราวดีๆ ในลิ้นชักความทรงจำ มันคงจะย้อนกลับมาทำให้เรานึกคิดสิ่งดีๆ ณ สถานที่นี้อีกครั้ง